สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ มื้อนี้กับบรรยากาศที่ครึมๆรอต้อนรับพายุลูกใหม่นะครับพี่น้อง <laughs> พายุลูกหนึ่งผ่านไปพายุอีกกสิมาอีกนะครับโอ้ยเหลือตนพี่น้องมามาครับมา มากินข้าวนำกันนะครับมื้อนี้ก้อยสไบนางนะครับหรือว่า30กีบนั่นเองนะครับพี่น้องตาแซ่บตาแซ่บครับเฮ็ดลองเบิ่งเทื่อแรกนะครับผม มาครับมาพี่น้องมาเบิ่งพุ่นน่ะ ตาแซ่บเลยครับ น่าอร่อยชวนชิมขนาดนะครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยนะครับ สุดยอดสัมผัสใหม่แห่งความอร่อยนะครับ ผักนะครับก็มีโหระพาเนี่ยของมักเลยนะครับบ่ต้องมีหลายอย่างมื้อนี้โหระพาแล้วก็ ผักกาดยอนะครับเนาะ นะมาเด้อครับเด้อพี่น้องข้าวเหนียวก็นึ่งเองเด้อครับมื้อนี้นึ่งเองเลยนะครับแต่ว่าบ่ได้นึ่งหลายนะครับพี่น้องเห็นบ่ มามาครับมามา มื้อโอ้ลืมขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับมีผู้สนับสนุนเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ1รายการนะครับก็คือถุงเท้านักเรียนขาสั้นนะครับถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันแล้วคันตีนนะครับ <laughs> ไปซื้อบอกลูกหลานไปซื้อมาใส่เด้อพี่น้องเด้อมันสิได้ดีต่อ ตีนของเฮานะครับ <laughs> เว้าเล่นนะครับมามาครับมาเว้าหลายพี่น้องสิเบื่อนะครับ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเลยนะครับเฮ็ดเองครั้งแรกหอมหอมข้าวคั่วกับพ้องกัน ครับ หอมข้าวคั่ว บักนาว แซ่บครับลงโต นัว มันหยำปุดๆดีเนาะ แซ่บครับ สไบนางเด้ ยามไปกินเนื้อย่างพี่น้อง มักมากครับ ใส่พริกหน่วยพร้อมเด้ <laughs> มื้อนี้ กัดพริกหน่วยเข้าไปแซ่บ เฮ็ดคือลาบคือก้อยธรรมดานะครับพี่น้อง แซ่บนอกจากเบิ่งใน YouTube นั่นล่ะครับ <laughs> เขาจะเอาไปยำจั่งซี้เนาะครับเนาะก็แซ่บนะครับเนี่ย โหระพามีแต่ใบใหญ่ๆตอนซ้อนครับ เอาไปยำเอาไป กินเนื้อย่าง ใส่ก้อยเนื้อก็ได้ แซ่บ เบิดนี่ที่โนเทสนี่60 บาทนะครับ เพิ่นขายโลละ120ก็เลยขอซื้อเป็นเครื่องโลนะครับ แซ่บแห้ง พี่น้องหลายคนก็สิเคยกินอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ครับ ก้อย แต่อาจจะเคยกินเป็นยำจั่งซี้ แต่ว่าที่เราเบิ่งเป็นคลิปนี้เขาเจ้าเฮ็ดยำครับ เรามาประยุกต์เป็นก้อยเองซื่อ มีพี่เพิ่นขอมา มื้อวานนี่ล่ะพี่เพิ่นว่ายำสไบนางให้เบิ่งแหน่กินแหน่ยำหรือก้อยนี่ล่ะครับ จัดให้แล้วเด้อครับเด้อเพราะว่า บ่มีแนวกินพอดีครับพี่น้อง ช่วงฝนหยุดพอดีก็เลย จัดการ ไปซื้อเลยครับ ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่เปิดอีกแล้วครับมื้อนี้ สงสัยเพิ่นย้านฝนเพราะว่า ทางขาดไหมพี่น้อง ทางสัญจรไปมา มันเป็นสะพานเนาะมันเป็นห้วยไหมครับบัดนี้ ทางขาด รถได้เปลี่ยนสายแล่นเบิดนะครับพี่น้องเพราะมันเป็นเส้นหลักไปมุกดาหารนะครับ นักเรียนจักสิมาโรงเรียนจั่งใดครับวันจันทร์ ฝนก็ตก เป็นห่วงนักเรียน เพราะบางคนก็ขี่มอไซค์มาแหมครับ จักสิพากันจั่งใด พี่น้องเบิ่งครับพู้นน่ะ แซ่บเดะ มีพี่น้องหลายคนอยู่ แจ้งข่าวว่าหม้องใดท่วมแหน่ ทางอำนาจทางยโสก็ท่วม สกลพร้อม สกลนคร พี่น้องเคยผ่านบ่ครับทางภูพานนะครับ ลง เข้าสู่เมืองสกลนครครับ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มันสิมีเป็นภูเลย ฝนตกต้นไม้ล้มทับเมื่อวานนี่ การสัญจรติดขัดเลยครับ ไปได้บ่ได้เลย โชคดีที่ตอนนั้นบ่มีรถสัญจรไปมา พายุอิหยังมาคักแท้ซั้นเดะปีนี้ สองสามลูกสี่ลูก มามาพี่น้องมา กินข้าวเอาเรี่ยวเอาแรงก่อน เฮ็ดงานต่อครับ แซ่บอยู่ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ แนะนำ แต่ว่าต้ม ลวกเล็บมือนางนี่ ลวกใส่เกลือนำเด้อครับเด้อ เพราะว่า อยากให้มันมีความนัวอยู่ในตัวมันน่ะ มันสิได้แซ่บคูณสองครับ <laughs> พี่น้องหลายคนก็ กินจุตับ <laughs> กินก้อยจั่งซี้แหมครับ <laughs> จุตับเนาะ ว่ามันสิบ่เคยกินเลยพี่น้อง เพราะว่า ตั้งแต่น้อยๆเนาะ พ่อกับแม่ก็บ่อยากให้กินนะครับ จุตับ แต่ว่าคันก้อยเนื้อนี่จัดอยู่ครับ จัดอยู่ก้อยเนื้อ คันได้กลับบ้านเดี๋ยวสิให้พ่อซื้อมาเฮ็ดกินลองเบิ่งครับ จุตับ <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง แต่ว่ายามแลงสิกินหยังครับ ก๋วยเตี๋ยวก็บ่เปิด กินหยังน้อบัดนี้เนาะพี่น้อง ว่าสิซื้อขนมเส้นมาไว้เด้ครับที่แรก ว่าสิซื้อขนมเส้นอยู่ตลาดมาไว้เลย เพราะว่า เบิ่งสภาพอากาศแล้วบ่รอดแน่นอนครับยามมื้อแลง ตกแน่นอน เบิ่งทรงละ เพราะมันครึ้มคักครับ มันรอ พายุลูกใหม่มาคือใดบุ มื้อนี้วันหยุดพักผ่อนให้เต็มที่ครับพี่น้อง บอกพี่น้องแล้วว่า เจ้าของก็เฮ็ดงานคือเก่า <laughs> แซ่บ แซ่บหลายครับ ผักคันกินบ่เบิดกะสิล้างไว้ กินต่อ ได้หลายหลายซื้อ10 บาทนึงก็ได้ บ้านนอก ผักก็บ่แพงครับผักโหระพา10 บาทได้หลายครับ หรือแม่นยามมันคือใดบ่ มันเลยบ่แพง กัดพริกนำกัน ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณ พี่น้องที่ ส่ง หมากแรดิชมาให้นะครับหมากแรดิชมาให้นบชิมนะครับกะ <coughs> มีอยู่คลิปนึงที่นบว่าอยากกินลองเบิ่งนะครับแต่บ่รู้ว่าสิไปซื้อไสพี่น้องก็แนะนำมาหลายคนอยู่ว่าอยู่แมคโครอยู่ อิหยังมีนะครับแต่ว่า อำเภอที่โนดอยู่เนี่ย <laughs> มันอยู่ไกลจากตัวเมืองนะครับประมาณ60 กิโลมันบ่สามารถที่สิไปได้หรอกครับด้วยอิหยังหลายๆอย่างธุระเนาะพี่น้อง ภารกิจหลายๆอย่างกับ พี่น้องเลยว่า <laughs> เดี๋ยวสิส่งไปซิมเบิ่งซั่นก็ขอบคุณหลายๆนะครับ เพิ่นอยู่ภูเก็ตนะครับ <laughs> ครับ สตอนะครับผม สตอ ขอบคุณพี่หลายๆนะครับเด้อมักสตอ ที่ตัดจากต้น สดๆมาให้ส่งมาให้เลยว่าซั่นครับโอ้ดีใจหลายๆขอบคุณหลายๆครับผม ถามว่าโนดนั่นบ่กะเกรงใจอยู่ครับแต่พี่เพิ่นก็บอกว่า บ่ต้องคิดหยังหลายอยากให้ซิมอยากให้กินนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ พี่เพิ่นถามอยู่ว่าเฮ็ดแกงไตปลาเป็นบ่ ก็เลย เซโนนะครับบ่เคยเฮ็ดเลยครับ แกงไตปลาติ คันแม่นเฮ็ดก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ครับเพราะว่ามันมีน้ำอยู่เดะ อยู่ตลาด ปรากฏว่าเห็นอยู่เดะครับ ที่เป็น น้ำของ แกงไตปลาโอ้พี่น้องมึง เขาเหลืออยู่ส่ำนี้แหละครับ กินเก่งครับ เอาไว้กินแลงก็ได้ครับ เพราะว่ายามแลงบ่อยากกินข้าวหลาย อันนี้ซดกินเล่นก็ได้ เพราะว่าบ่เผ็ดปานใด เว้าเรื่องสตอบ่ทันจบ สตอยามนี้มันยามมันเนาะพี่น้องแม่นบ่ครับ คือสิมีแต่ตรงๆอยู่สตอภาคใต้พอดีบัดนี้ครับ แต่ว่าเที่ยสิมาถึงภาคอีสานสิเป็นจั่งใดล่ะ <laughs> แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ ได้การ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ เยี่ยมครับ แซ่บ เกือบยำพี่ส้มเจ้าของ โอ้ย แซ่บหลาย <laughs> โอเคนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามช่อง YouTube ครูโน๊ตลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับ กะสัญญาว่าสิเฮ็ดคลิปดีๆพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง ฝนมาแล้วพุ้นน่ะ มาแล้วครับ ไคอยู่อิ่มพอดีพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เกือบบ่รอด เกือบบ่ทันครับ แต่ว่าก็สิไปอัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องจากใจจริงนะครับเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะครับ พี่น้องเก่า พี่น้องใหม่ ก็มาคุยกันได้ ตอบคอมเมนต์ก็สิพยายามตอบให้ครบ บ่ครบอีหลีก็อย่าเครียดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ขออภัยครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นคลิปเก่าแน่ ก็เนาะก็อาจสิบ่ได้เลื่อนเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่บางคลิปเนาะก็ตอบอยู่นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องจากใจจริงนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งพบพ้อกัน ถ้าช่วงแลงฝนบ่ตกอาจสิกิน หาแนวกินอยู่เด้อครับเด้อ แต่ถ้าฝนตกก็คงสิบ่ได้กินนะครับ <laughs> กินข้าวเหนียวนี่แหละครับ มีปลาทูอยู่นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายจั่งซี้ล่ะครับ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับผม พี่น้องหลายคนว่าเนาะ คือกินง่ายอยู่ง่ายแท้ เอาแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ้านๆ บ่ลืมความเป็นอีสานของเจ้าของ บ่ว่าเจ้าของสิเป็น มียศถาบรรดาศักดิ์อิหยังปานใดเนาะ ก็แล้วแต่คนคิดนะครับเนาะ ก็บ่อยากพาดพิงถึงผู้ใด เดี๋ยวมันสิเป็นประเด็น เพราะเจ้าของก็อยู่ในอาชีพนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ